อย่าเพิ่งขับรถไป
ชมแม่ด้วนกับน้องเวหานะครับสองแม่ลูกต้องวิ่งเดินหนีนะครับ พ่อพลายดงยางตามโขงนะครับ แม่ด้วนน้องเวหา สงสารน้องเวหามากๆนะครับ ดูครับต้องเดินต้องรีบต้องวิ่งตามแม่ด้วนนะครับ พลายดงยางเดินเร่งรีบจ้ำอ้าวเลยนะครับ พี่พลายหนุ่มมาใหม่เพิ่งเริ่มตกมันน้องเวหาเดินเดินวิ่งวิ่งตามโขงแม่ด้วนนะครับ น้องเวหาคงกลัวนะครับ คงกลัวพ่อพลายดงยางจริง ๆ ครับ
เดี๋ยว ดงยางตามมาอีก แสดงว่าดงยางอยู่กับแม่สร้อยดิเมื่อกี้ เพราะว่าแม่หูรูเล็กอยู่นี่
มัวแต่คุยกันนะเรา มัวแต่คุยกัน
ไปนู่นของไปนู่นพ่อ ของไปนู่นของไปนู่น ตามของพ่อตามของ ตะแบกตัวเบ้อเร่อไม่กลัวเนาะ เหมือนมีแผลข้างนี้
<laughs> อ๋อตรงหน้าตรงหน้าหรือตรงไหนพี่
ตรงหน้าตรงหน้า เหมือนนะ
กล้าขึ้นหรือไง ไม่กล้าขึ้นถนนเฉยเลยพ่อคุณ
ไม่ตาม ไปก่อนลูก
ไปตามโขงไปพ่อ พ่อโขงไปทางนู้น นั่นแหละอ้าว <laughs> นั่นแหละโขงไปตรงนั้นพ่อไปเลย นั่นแหละ นั่นเลยทางนั้นแหละครับ ไปพ่อเดินถนนได้เลยรถไม่มีแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละ อืมอึบอึบ <laughs> ไม่เดินอีกเดี๋ยวพี่
ไม่ใช่
เดี๋ยวรอดงยางอีก
ส่ง